ที่สิงหนครแล้วก็ตอนบ่ายนี่กล่าวว่าจะเข้า
นะครับพวกนายอำเภอก็เลยทำตัวทับขึ้นมาเดี๋ยวดูอันนี้นิดหนึ่ง
อำเภอพะเนียงนะครับ
ครับผม
น้องๆได้ลงไปหกไม้นะครับ
ครับบรรยากาศหาเสียงเป็นยังไงบ้างครับพี่น้อง
ก็เสียง
โอ้
ประชาชน
ตอบรับดีมากดีชนิดว่าเราไปเจอคน 100 คนนะครับ
ลงไปถึง อาทิตย์แป๊บเดียวได้ตัวทับขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
ตอบรับเรื่องพรรคประชาธิปัตย์และตัวผู้สมัครปรีชาสุขเกษมเขตหน้าเบอร์ 2 นี่
น้องๆนะครับขอบคุณน้องๆ ทางคณะเลยนะครับตัวแทนได้ลงไปยกตัวทับไปให้
95% เลยครับ
ครับ
ได้เอากลับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ชื่นชม
ชื่นใจทุกวันเลยไม่เหนื่อยเลยนะครับไม่ว่าแดดออกหรือฝนตก
บอกเลยแผ่นดินนี้แผ่นดินทำแผ่นดินทอง
กระแสประชาธิปัตย์ดีมากนะครับ
แผ่นดินและคนทำความดี
คือคนเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับ
ทุกคนจะเข้ามาแต่ละในตลาดนี้
ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ถือว่า
นะครับเป็นคนดีนะครับตอนนี้ใครนะครับ
เต็มพื้นที่เลยครับ
ให้จากน้องคุณนะครับน้องคุณจะเรียกให้อยู่ไหนกับคุณที่มา
เขตหน้าสงขลานี่อุ่นใจมากนะครับไปที่ไหนก็อุ่นใจครับ
เลยชม
เรามีความเชื่อมั่นขนาดไหนนะครับพรรคประชาธิปัตย์ในจังหวัดสงขลาเนี่ย
มา ชาย เขาเรียกว่ามาซื้อ
สักกี่เขตได้ฮะคิดว่า
สินค้านะครับพร้อมท่าโดยว่าแต่เรื่องให้ยังมีอีกเยอะนะครับ
ผมว่าวันนี้ได้เลือกวันนี้นะครับ
สินค้ายังมีอีกเยอะให้เราได้ชอบได้กินได้กินกันนะครับเดี๋ยวคณะมโนราที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ผมว่าทั้ง 9 เขตนะครับประชาธิปัตย์มาหมดแน่เลยนะครับ เพราะพี่น้องประชาชนตอบรับดีมากนะครับเขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
น้องๆคณะมโนราที่มาจากโรงเรียน
โดยเฉพาะ ตัวผู้สมัครคนเดิมนะครับ
โรงเรียนวัดบ้านชาวไม้ นะครับรู้สึกว่าแล้วก็โรงเรียนวัดบ่อสัก
คนที่เป็นสสเก่าแข่งกับสส ผู้สมัครใหม่เนี่ย
นะครับ ได้มารวมกิจกรรมนะครับ
ไม่ถือว่าเราแข่งกันนะครับ ผมว่า
โรงเรียนวัดบ้านชาวโรงเรียนทำนก
โดยเฉพาะบ้านใหญ่บ้านใหญ่เขาแข่งกับตัวเองมากกว่าที่จะแข่งกับพวกผมนะครับแข่งกับผลงานในอดีตที่ตัวเองทำไว้นะครับ
และก็โรงเรียนวัดบ่อสักตำบลหัวเขานะครับ จะ เยาวชนเป็นคนในพื้นที่นะครับมีการเข้ามา
เคยพูดอะไรกันไว้ ตอนที่เป็นสส
รวมนะครับกิจกรรม
อ้างคนสงขลาว่าจะทำอะไรเพื่อคนสงขลาอ้างคนสงขลาไปร่วมกับรัฐบาลไหม
ของตลาดลงการแห่งนี้ในวันนี้นะครับผมไปเช้า
ไปทำอะไรวันนี้ครับพี่น้องสงขลาเขา
มีเรื่องเที่ยวเรื่องทุน
พิจารณาผลงานนะครับ
เที่ยวสุขภาพจากรพสต
ตอนนี้นะครับบ้านใหญ่ทุกหลังนะครับบอกได้เลยว่าคุณน่ะไม่ได้แข่งกับพวกผมคุณกำลังแข่งกับผลงานในอดีตของตัวคุณนะครับ
จากภาค รวมกับประเทศไทยนะครับรพสตในอำเภอสิงหนคร นะครับหลังจากนั้นเราก็ได้ทำพิธีเปิดโดยทางนายอำเภอ
แล้วเจอกันนะครับปรีชาสุขเกษมกับพรรคประชาธิปัตย์เต็มพื้นที่เขตหน้าแน่นอนครับพี่น้องครับ
สิงหนครนะครับ
ครับ ว่าครับ
เราเป็นที่นะครับได้มารวม
พี่น้องเขตหน้าสงขลาครับ
จะมาเป็นประธานพิธีเปิดตลาดลงการ
จากข่าวนะครับทราบว่า มีแก๊งทุนเทาและแก๊งสแกมเมอร์ซื้อพรรคการเมืองไทย
สักการะในวันนี้ เพราะว่าการเราก็ทำพิธีนำ
ครับ
และก็ซื้อ
พระนะครับทำพิธีกรรมศาสนา
อดีตสสของสงขลาบ้านเรานะครับเขตละ 100 ล้านนะครับพี่น้อง
ถ้าจะทำให้ตลาดของเรานะครับรุ่งเรืองนะครับแล้วก็มีคน
พฤติกรรมของไอ้พรรคการเมืองสแกมเมอร์และก็ตัวแทนพรรคสแกมเมอร์นี่เขาจะทำ
มาเที่ยวมาชมและมีชื่อเสียง ให้มา
การเมืองแบบว่ามาเก็บบัญชีรายชื่อ
นะครับก็ต้อง
และก็
บอกว่ามาเร็วมาได้และเป็นสุขภาพเลย
จ้าง ตัวแทนที่มาเก็บรายชื่อนี่ทราบว่า
มาได้
ให้มาเก็บ
รวมพิธีเปิดตลาด
ให้ค่าจ้างหัวละ 300 บาท
ทำบุญให้ตลาดทำบุญให้วัดสถานที่
คนละไม่เกิน 20รายชื่อ
นะครับจะที่เจ้าบ้านให้มีให้มีการค้าการขาย
แล้วกล่าวว่าก่อนวันที่ 8 ทราบว่าเมื่อวานเนี่ยเฮินเริ่มลงมาบ้างแล้วที่พื้นที่ทำนบนะครับ
ผู้ที่มารวม งานนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ดี
ผ่านบ้านของ กำนันบ้างอดีตกำนันบ้าง
จะเป็นผู้ที่มา
นะครับอันนี้เป็นข่าวนะฝากกกต.ช่วยเช็คด้วยนะครับว่านี่คือพรรคสแกมเมอร์ที่มันกำลังจะกลืนชาติไทยผ่านคูหาเลือกตั้งครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นฝากพี่น้องว่าให้ใจแข็งๆนะครับ
เขาเรียกว่า ชน นะครับชอบ สื่อค่ายสื่อสินค้าในตลาดแห่งนี้ สำหรับ ร้านค้าไล่ร้านนะครับร้านค้าไล่ร้านเนี่ยมีสินค้าได้หมดไปแล้ว
อย่ารับเลยครับเอินบาป ถ้ามันเอาเข้าบ้านนี่ถาวรเสนเนียมเนี่ยฝากบอกพี่น้องผ่านผมมาว่า
นะครับ บางคนก็นำสินค้ามาเพิ่ม
ใครที่รับเอินบาปนะครับมันจะทำกินไม่บังเกิด
พี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าในทุกตำบลนะครับวันนี้ก็พบกับรอยยิ้มนะครับพบกับรอยยิ้ม
หากพี่น้องท่านไหนนะครับในเขตหน้าหรือว่าจังหวัดสงขลาบ้านเรา
ผู้ที่มาชอบผู้ที่มาเที่ยวก็พบกับรอยยิ้มอีกเรื่องบุญ
เผลอไปรับเงินบาปจากแก๊งสแกมเมอร์ที่มันจะกลืนชาติไทยเนี่ยให้พี่น้องไปทำบุญกับกูโบหรือว่าทำบุญกับป่าช้านะครับอย่าไปทำบุญกับพระ
อีกเรื่องใจ นะครับ นี่ นั่นโดนไม่รอบนะครับแต่เรื่องเรื่องโทษครับ
กับโรงเรียนเลยครับเดี๋ยวเด็กจะติดบาปแล้วก็พระจะอาบัตินะครับ
ยินดี นะครับยินดีต้อนรับ
ฝากด้วยนะครับอย่าให้สแกมเมอร์มันกลืนชาติไทยผ่านการเลือกตั้งครั้งนี้เลยครับ
ยังไม่เลิกครับ ยังไม่เลิกนะครับเลิก
ครับผม
ครับหลังจากปราศัยที่ตลาด
ไป นะครับเดี๋ยวรับรู้คณะมโนราช
สดหน้า หน้าเมืองสิงหนครนะครับ
โรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านพร้าว
กลับบ้านถึงบ้านประมาณ
โรงเรียนของพระนะครับ
2 ทุ่ม
การ
ครับ
ก็มีโทรศัพท์ลึกลับมาทราบว่าเป็นโทรศัพท์ที่
หลวงการแสดงนะครับแสดงว่า มีโยกตลาด
อวตารมา
การเร็วยังมีตลาด
ครับ
เป็นผู้ชายโทรมาก็ด่าผมใหญ่เลยครับสิ่งแรก
วัฒนธรรมวัฒนธรรมการแสดงศิลปะการแสดงมโนราที่มีมายาวนาน
ที่เขาถามก็คือพูดทำไมพูดแบบนี้แล้วก็ด่าผมเสร็จแล้วก็บอกว่า
ในเขตพื้นที่อำเภอสิงหนครนี้
เขาเป็นนักเลงจะเอากับเขาไหมผมบอกว่าถ้านักเลงถ้าจะทะเลาะกับผมไหมเดี๋ยวผมอยากตำรวจไปทะเลาะด้วยเขาก็เลยวางสาย
ครับ
ก็ปรึกษากับผู้ใหญ่คณะ ของทีมงานเรื่องกฎหมายก็บอกให้ไปแจ้งความแล้วก็ผมไปแจ้งความไว้ที่สภ.สิงหนครแล้วก็ไปแจ้งกกต.แล้วว่าเขตหน้าสงขลาบ้านเรามันมีเหตุการณ์แบบนี้ให้บันทึก ลงรับไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ครับแต่เราแจ้งความเรียบร้อยแล้วครับ
แจ้งความเรียบร้อยแล้วครับรอดำเนินการหลังการเลือกตั้งครับ
โอเคครับ